สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดาจะพาไปตาม พ่อพงนะคะ พ่อพงให้เลขมาแล้วนะคะ ไปรับชมรับฟังเลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บุญข่อยทุกข์นำแล้ว ข่อยกลับมาเอาเลขเจ้าของคือเก่า
โอ้โทรหาหนูหาสายหกสายให้หนูมาเอาเลขอันนี้แม่นบ่
แม่น
แล้วพ่อหนูว่าคือสิมาไว
เออโทรมาเอาเลขนี่ล่ะ อันนี้อันนี้งวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้ว อันนี้งวดนี้วะนี่ นี่เฮ็ดไว้แล้วเด้นี่บ่ได้ถามกันอีกมีหยังแหน่ เอางวดนี้มีมีหยังแหน่เต้
หน้าตา
เออ นี่นะแม่มัน
อืมอันนี้บ่จ้ะแม่มันอืม
นี่งวดนี้ นี่แม่มัน
บนอย่างเดียวบ่จ้ะเนี่ย
บนทั้งบนทั้งล่าง
อืม
นี่เป็นล่างคอยเที่ยวเอาให้เป็นล่าง
จ้ะ
คือคือกับตัวนี้นี่เก้าสี่นี่ล่าง
อืม จ้ะ
ศูนย์หกนี่บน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 มากเพื่อ
อืม
แต่เฮาอยากเรียนกลับก็ได้บนล่างต้องกลับเอาเลข
จ้ะ
อืมเฮามันพลาดเฮาดวงเฮาบ่ดี แม่นบ่ซั่น
จ้ะ
ดวงบ่ดี เจ้าเจ้ามาบ่งวดนึงหันบ่ได้มาติ
หนูมาคนเดียวเลย
บ่บ่จ้ะ
เจ้ามาคนเดียวเนาะ <coughs> จะว่า เอา เอาเลขตาบ่สิบ่เอาแต่เลขผู้ใหญ่ใจบุญน่ะมันมันถือกันกับอันแม่น้องณดาเรื่องนี้เนาะ ของข่อยบ่เอาดอก มันเอาแล้วมันก็บ่ถูกดอก เอาของหมู่เจ้ามันยังนั่นซั่นดอก
อ้าวบัดนี้สิให้เอามันเนี่ยของตามันบ่
เออ
ว่ามากันน่ะหนูหนูจะบ่เบิ่ง
บ่ต้องเบิ่งเลยเนาะ
บ่เบิ่งตำราเด้
บ่อ่ะ
อืมอืม
เอาแต่มาตัวเลขมาเลยจ้ะ
อันนี้ก็อันเดียวกันนี่ละ
เบิ่งมันก็บ่เข้าใจ
<coughs> เออ
อืม
เอาโตมาเลย
อันงวดนี้เด้อ เฮ็ดแล้ว มั่นใจ นึงหันบ่เอาเลขเจ้าของเอาแต่เลขอันผู้ใหญ่ใจบุญ กับเลขแม่น้องณดา ติดหกอยู่คือกันหมด
จ้ะ
แต่ว่าของข่อยมันติดศูนย์หกเลย ติดศูนย์หกคมๆเลย ศูนย์หกคมๆท้ายเจ็ด เรียกว่าท้ายเจ็ดงวดสิมาเรียกว่าท้ายหกเด้อ
งวดนี้หกก็สิอยู่ท้ายบ่ตา
บ่เลขมันมันออกท้ายหกแล้วสร้างมันมันสิตกตัวนี้ มันสิตกตัวของข่อยสิเว้าให้หมู่เจ้าฟังนี่ เด้อ เลขท้ายหกงวดนี้ ฮะนี่ สร้างลงมานี่มันมาตกตัวนี้ มาตกตัว แปดสาม แปดสามเห็นไป
แปดสาม
แปดสามวงกลมเลย <coughs> วงกลมไว้เลย เก้าห้า เก้าห้านี่เป็นตัวเด่นเด้อเป็นตัวเด่น
เอา บัดหนึ่งบัดให้วงกลมแปดสาม
อันนี้อันนี้วงกลม
ตัวเว้งตัววงกลมนี่ว่าแม่นตัวเด่นบ่ตา
มันตัวเด่นทั้งมันเป็นทั้งล่าง อันนั้นมันจะเป็นทั้งบนนี่นี่ขีดไว้อยู่นี่
ตาคือบ่เว้าเอาให้เข้าใจง่ายๆนนทิยาเป็นคนปึกเลยค่ะตาคือบ่ว่าอันนี้บนเก้าหาเด้อล่างก็จังมาเว้ารอบสองใช่ไหมคะ
ขีด
อืม
ขีดเคียงไม้ถูกไว้ตัวนั้น
หนู หนูถ่ายคลิปตามาสามปีแล้วตาน่ะน่าสิเว้าให้เข้าใจง่ายๆเนาะเอาหนูสิเขียนแปดสามนี่ล่างนะคะพูดดังๆอันนี้แปดสามล่างเก้าห้านี้บน
เออ เออ เออแปดสาม บน
ให้บนคู่นึงล่างคู่นึงมันบ่ตา
บ่เอาเอามีหลายตัวอยู่
แน่หลายโตตาบัดว่าเว้าจังซี่มันสิพันพัวมุน
ศูนย์สี่
มุนอุ้ยปุ้ยได้บัดนี้
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่นี่ล่างคือบนบัดนี้ตา
บน
อ้าว เฮ็ดคลิปมาสามปีใกล้สิล่าหนาจากกันแล้วเด้ยังยังงงๆอยู่อ่ะศูนย์สี่บน
ศูนย์ห้าบน
ศูนย์ห้าบน
ให้กลับเอา
ศูนย์สี่เขาก็เขียนสี่ศูนย์แล้วล่ะคอยเสียเส้นน้ำละศูนย์สี่กับสี่ศูนย์ศูนย์สี่บ่
วิ่งวิ่งวิ่ง เลขวิ่งหากับเก้าเด้อลูกบนเด้อ
ศูนย์ห้า ตาแทนที่สิบอกหนูว่าบนวิ่งเก้าแล้วก็ให้เก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าเว้าเว้าข้างบนจบแล้วก็ข้างล่างตามมาเนี่ยตา ตาจะได้คนคนดูจะได้ไม่งง
อ่ะมีเท่านั้นละ มีเท่านั้นละเขียนเท่านั้นเข้าใจกันนะมีเท่านั้น
นี่เท่านี้บ่ เท่านี้ ข้างล่างหางเดียวนี่บ่
แม่นมีตัวเดียว กลับเอา สู้มูนั่นก็ได้
มีสามตัวบ่
อัน เจ็ด เลขสามตัวเนาะ เจ็ด เก้าห้า
ข้างบนนี่มีเก้าห้ามีศูนย์สี่ศูนย์ห้าเน้น
ห้าเก้าห้าบัดเนี่ย
เน้นตัวใดจ้ะ
เน้นเก้าห้านะ
สองตัวเน้นเก้าห้า
เออมัก
สามตัวเน้นตัวใด เจ็ดเก้าห้าห้าเก้าห้า
ทั้งสองนั่นล่ะ มันมาจั่งซั่น มันมักพอๆกันกัน อันศูนย์สี่ศูนย์ห้า ตัวกันมัน แต่กลับมันกลับมันก็กลับเด้อ เฮาว่าตรงมันก็กลับ บางบางครั้ง มีเท่านั้นเลข
ข้างล่างมีแปดสามหางเดียว
เออ แม่น
ข้างบนมีสามคู่
เออ
ข้างล่างมีคู่เดียว
อันตัวอย่างมันออกเบิ่งให้ให้เบิ่งตัวตัวอย่างมันออกที่แล้วมา ออกที่แล้วมา
คือเป็นสูตรนี้แม่นบ่คะตา
แม่นสูตรนี้ล่ะ
อันเลขมีที่มาเศร้าเอามาแล้วแม่นบ่
บ่ข้อยบ่เอาแล้ว
อ้าวพี่น้อง
บ่เอาแล้ว
ข่อยบ่เอาแล้วเว้าเว้าคือ
เลขมี
ข้อยสิเอาแต่ของข้อย
เว้าคือตาน้อยใจเนี่ยเนาะ
เลขมีที่มาเบิดแล้วสว่าจั่งซี้เลขมีที่มาตาพงบ่เอามาแล้วคุณตาเอามา
ข้อยสิเอาแต่ของข้อย อืม
สูตรของเจ้าของเองข้างล่างให้เม็ดเดียวแปดสามข้างบนให้เก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้า เน้นเก้าห้า เลขสามตัวเจ็ดเก้าห้าห้าเก้าห้านะคะน้ำหนักเท่ากัน แต่ว่าเลขสองตัวเน้นเก้าหางเดียวข้างล่างก็แปดสามหางเดียวนะคะ นะคะ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้มาทั้งบนทั้งล่างแล้วงวดนี้เอามาปล่อยลงสองเบิงมันจะมาทั้งสามตัวสองตัวบ่
เออ เออ
นะคะ
แต่จะเน้นหลายมันสามตัวเน้นสองตัวพอ
นะคะ แปดสามเก้าห้าแปดสามล่างเก้าห้าบนเก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้า
แต่ บ่แม่นว่า
บนเน้นเก้าห้าเลขสามตัวเจ็ดเก้าห้าห้าเก้าห้าทั้งหมดทั้งมวลนี่ตาบอกว่ากลับด้วย เป็นบ่ตากลับ
แม่น
กลับด้วยเนาะ
ไปกลับ
กลับด้วย
ไปแล้วต้องกลับ
อืม กลับนำเด้อ
คุณตาเฮงโทรมาบ่
บ่
บ่โทรหาตาเลยบ่
อืม สั่งเพิ่นแล้ว เมียมันก็ก็ให้เอาไปอยู่ไหมเมียมันก็ถ่ายเอา
จ้ะ
ซ้ำแหมแม่นบ่ซั่น
เอออยู่แต่เราสิมีเวลา
มันก็บ่คืออั่นเจ้าของสูตรเว้าดอกพ่อ
แม่นเฮาเว้าเองเอาไปเว้าเองเฮาบ่เข้าใจ
อืมเราก็บ่เข้าใจคือเก่าแม่จ้ะ อืม คือฝันนี่แหละเจ้าไปฝากคนอื่นฝันมันก็บ่คือเจ้าเจ้าฝันเอง
โตเจ้าของฝันสิเว้าได้เนาะคนอื่นเว้าก็บ่คือ
เอาแม่นจ้ะ
ก็คือเพลงสายัณห์ล่ะพ่อไปร้องเพลงสายัณห์ดูเสียงพ่อสิคือสายัณห์บ่ ไปเฮ้ยบ่คือดอกลงทงพู้นแหล้ว
คือ ว่าเอาเนาะข้อยว่าเอาเนาะ
มันสิออกเสียงบ่คือกัน
ข้อยข้อยมักสายัณห์เนาะ
อืม
เสียงบ่คือกัน
ข้อยมักสายัณห์เด้สายัณห์
คนร้องเพิ่นสิใส่น้ำปลาชูรสเด้เพิ่นใส่อารมณ์เด้เฮาสิบ่ได้อารมณ์คือเพิ่น เฮาบ่ได้เป็นนักร้องเนาะ
บัดนี้พ่อพ่ออันเฮ็ดเลขออกมาแล้วฝันดีบ่พ่อ
ฝันดี
ฝันดีบ่จ้ะ
ฝันว่าได้
เออ
ฝันว่าได้หยัง
หยัง
ฝันเห็นคนหลาย
อืม
เห็น
คนมาแต่ไสตา
จัก คนจักมาแต่ไสมีฮอดแม่เจ้าของ
อืมเอาเพิ่นตายแล้ว
จำได้แต่แม่เจ้าของผู้เดียวเออ
เพิ่นตายไป
ตายแล้ว
เพิ่นอายุเท่าใดยาย
อัน แปดหก เพิ่นเลยเฮ็ดให้แปดเจ็ด
อืม เคยฝันเห็นเพิ่นบ่
เคยอยู่
เคยฝันเห็นเพิ่นมันออกอายุเพิ่นบ่
บ่ออกบ้านเลขที่เพิ่น
อืม
สี่หก
อ๋อ
ปีกายนี่ก็ออกสี่หก
ฝันเห็นเพิ่นยามใดเลขออกบ้านเลขบ้าน
อืม
เอาละงวดนี้สิบ่ออกเลขบ้านบ่
บ่
เอา
มั่นใจว่าเลขเจ้าของเขาแล้วแม่นบ่จ้ะ
บ่เอา
เพิ่นมั่นใจว่าเลขเพิ่นเข้าแล้ว
บ่ให้ลงแม่นบ่ให้ลงแต่เลขไอ้เลขสูตรแม่นบ่ตา
แม่นเอาแต่ของข่อยพอข้อยบ่เอา
อ๋อ
ดอก
เว้าไปไสตาแล้วก็ว่าบ่ให้ลงให้ลงแต่เลขสูตรนะคะเลข
คืองวดคืองวดข่อย
มั่นใจเลขสูตร
ล่างแปดสามบนเก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าอันประตูก็เติมเติมอยู่เพิ่นบ่ให้บอกเลขจะได้บุภูมิเจ้าที่เจ้าเฮีย
ถูกนั่นน่ะ ข่อยถูกสามตัวนี่ อืม
ลมจ้ะ
นก็ได้
บ่แม่นลม
ลมมันแรง
ลม
ข้างบนเลขสามตัวเจ็ดเก้าห้าห้าเก้าห้านะคะไปกลับบน
กกกล้วยหักสองกก
แม่น
ล่างนะ
โคน
อยู่จ้ะ
คะ
กกล้วยนวล
กล้วยนวลมันหนักหนักเครือ
เพื่อมันยาว
ลมหรือว่าลมคือย่ามเกี่ยวข้าวคือฝนสิเซาเนี่ย
กิน
คันแม่นอ้วนคือข้อยนี่สิย่างบ่ได้คือเจ้าเนาะ
วาย
ย่างบ่ได้เลย
นะพร้อมสำนีกันยังสามขาเลยนะ
อืม
คนอ้วนไปยากเขานั่น
สามขา เฮ็ดบ่ได้ สามขาข้อยก็มีเฮ็ดบ่ได้
จ้ะ
หันจนโลด
อืมผ้าลมบ่ตา
โอ๊ยพาล้มล้มพาล้มดู๋
ต่อไปหนูก็สิบ่ใส่ไม้คือเจ้านี่ตินี่ฮะ
ได้ได้ใช้อันนี้แหล้ว
อืมนี่
คันผ้านี่สิใช้เวลาโดนปานใดมันจั่งสิหาย
จักก็บ่เสี่ยงดอก
แล้วแต่คนบ่จ้ะ
เออที่เห็นบ่ข้อยข้อยผ่าตัด
อืม จ้ะ
อืมผ่าตัด
อ้าวขอบคุณตาหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทาง
อยู่บ้านคำแก้วน่ะข้อยไปผ่าตัด
จ้ะ
วันนี้ให้เอฟ
ปี
ซี สวัสดีแนวทางของคุณตานะคะ
ปีห้า